เนื่องจากเราเรียนรู้ศัพท์กันมาเยอะมากแล้ว วันนี้เราจะลองแปลจากภาษากรีกเป็นภาษาอังกฤษที่มันเป็นประโยคยาวๆดูนะ เริ่มข้อ 1 Δουλεύω το βράδυ ฉันทำงานตอนเย็น Και πάω για ύπνο το πρωί และฉันก็ไปนอนตอนเช้า Γύρω στις 4 ประมาณตี 4 Ξυπνάω στις 2 το μεσημέρι ฉันตื่นประมาณบ่าย 2 Καπνίζω αλλά όχι κάθε μέρα ฉันสูบบุหรี่แต่ว่าไม่ได้สูบทุกวัน Ακούω ροκ μουσική κάθε μέρα και κάνω συχνά πάρτι στο σπίτι ฉันฟังเพลงร็อกทุกวัน และฉันจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านบ่อยๆ Συχνά คือบ่อยๆ ต่อไปข้อ 2 Ξυπνάω νωρίς συνήθως ฉันมักจะตื่นตอนเช้า Στις 6:30 ตอน 6 โมงครึ่ง Και πάω για ύπνο νωρίς และฉันก็เข้านอนเร็ว Γύρω στις 11 το βράδυ ประมาณ 5 ทุ่ม Καπνίζω πολύ ฉันสูบบุหรี่มาก Δεν βγαίνω συχνά έξω ฉันไม่ได้ค่อยออกไปข้างนอก Γιατί δουλεύω όλη μέρα เพราะว่าฉันทำงานทั้งวัน Συνήθως μένω στο σπίτι το βράδυ ฉันมักจะอยู่ที่บ้านตอนเย็น Μαγειρεύω και διαβάζω ή βλέπω τηλεόραση ฉันทำอาหารและอ่านหรือว่าดูทีวี ข้อ 3 Ξυπνάω νωρίς ฉันตื่นตอนเช้า Γύρω στις 7 ประมาณ 7 โมง Και πάω για ύπνο νωρίς และฉันเข้านอนเร็ว Στις 10 ประมาณ 4 ทุ่ม Δεν πίνω ฉันไม่ดื่ม Και δεν καπνίζω และฉันก็ไม่สูบบุหรี่ Δεν βλέπω ποτέ τηλεόραση ฉันไม่เคยดูทีวีเลย Διαβάζω πολύ ฉันเรียนหนักมาก Και ακούω κλασική μουσική และฉันก็ฟังเพลงคลาสสิก ต่อไปข้อ 4 Ξυπνάω κάθε μέρα στις 6:30 ฉันตื่นทุกวันตอน 6 โมงครึ่ง Κάνω γυμναστική συχνά ฉันออกกำลังกายบ่อยๆ Σπάνια βλέπω τηλεόραση ฉันดูทีวีน้อยมากๆ Συχνή τρώω διαβάζω ฉันมักจะอ่านหนังสือ Ακούω μουσική ฟังเพลง Και πάω για ύπνο νωρίς และฉันก็เข้านอนเร็ว ข้อ 5 Ποτέ δεν πάω για ύπνο πριν από τις 12 το βράδυ ฉันไม่เคยเข้านอนก่อนเที่ยงคืน Και ξυπνάω τι ώρα θέλω และฉันตื่นเวลาไหนก็ได้ที่ฉันต้องการ Πηγαίνω συχνά έξω ฉันมักจะออกไปข้างนอก Με την παρέα μου กับเพื่อนของฉัน Και γυρίζω αργά และกลับบ้านช้า Ή κάνω πάρτι στο σπίτι หรือฉันจัดปาร์ตี้ที่บ้านเลย Ακούω μουσική ฉันฟังเพลง Και χορεύω πολύ และฉันเต้นเยอะมาก ต่อไปข้อ 4 Συνήθως πάω για ύπνο στις 10:30 το βράδυ ฉันมักจะเข้านอนตอน 4 ทุ่มครึ่ง Και ξυπνάω γύρω στις 7 และฉันตื่นประมาณ 7 โมงเช้า Βλέπω τηλεόραση ฉันดูทีวี Από το απόγευμα μέχρι το βράδυ ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตอนเย็น ข้อ 7 Ξυπνάει νωρίς το πρωί γύρω στις 7:30 ฉันตื่นตอนเช้าประมาณ 7 โมงครึ่ง Τρώει πρωινό ฉันกินข้าวเช้า Και πηγαίνει στο σχολείο และฉันไปโรงเรียน Αρχίζει το μάθημα στις 8:15 คลาสเริ่มตอน 8 โมง 15 Και τελειώνει στις 2 το μεσημέρι แล้วคลาสก็จบตอนบ่าย 2 อันนี้ต้องแก้จาก I เป็น he หรือ she เพราะว่ามันลงท้ายด้วย epsilon iota มันก็จะเป็น he หรือ she ก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ฉันแล้ว เป็นเขาหรือเธอ โอเค แปลต่อ Γυρίζει στο σπίτι เขากลับบ้าน Τρώει μεσημεριανό กินข้าวกลางวัน Και πάει στο φροντιστήριο แล้วก็ไปเรียนพิเศษ Το απόγευμα διαβάζει ตอนบ่ายทบทวนบทเรียนของเขา Παίζει στο κομπιούτερ เล่นคอมพิวเตอร์ Και βλέπει τηλεόραση และดูทีวี Πηγαίνει για ύπνο στις 11 το βράδυ เขาเข้านอนตอน 5 ทุ่ม ข้อต่อไป Ξυπνάει νωρίς เขาตื่นตอนเช้า Και διαβάζει εφημερίδα และเขาอ่านหนังสือพิมพ์ Πάει στο γραφείο เขาไปออฟฟิศ Και δουλεύει ως αργά το απόγευμα ή και το βράδυ และทำงานจนถึงบ่ายแก่ๆ ถึงตอนเย็น Μιλάει πολλές φορές στο τηλέφωνο και βλέπει κόσμο. เขาคุยโทรศัพท์หลายครั้ง และเจอคน คำว่า κόσμο แปลว่า คน Ακούει πάντα τα νέα. เขาฟังข่าวบ่อยมาก Και βλέπει τηλεόραση κάθε μέρα. และดูทีวีทุกวัน Κάπου κάπου μιλάει στην τηλεόραση ή στο ραδιόφωνο. นานๆทีเขาจะสัมภาษณ์ในทีวีหรือในวิทยุ Το βράδυ πάει για ύπνο αργά. เขาเข้านอนดึก Συνήθως δουλεύει και το Σαββατοκύριακο. เขามักจะต้องทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ข้อ 9 Μένει στο σπίτι. เขาอยู่บ้าน Γιατί δεν δουλεύει. เพราะว่าไม่ได้มีงานทำ Πάει για ύπνο νωρίς. เขาเข้านอนเร็ว Και συνήθως ξυπνάει νωρίς. และก็มักจะตื่นเช้า Όταν ξυπνάει เมื่อเขาตื่น Θέλει τη μαμά μου ή τον μπαμπά του. เขาต้องการแม่หรือพ่อของเขา Πίνει γάλα. เขาดื่มนม Δεν διαβάζει και δεν γράφει. เขาไม่เรียน เขาไม่อ่าน และเขาก็ไม่เขียน ข้อนี้เป็นการอธิบายของเด็กทารก ต่อไปข้อ 10 Ξυπνάει νωρίς και πάει στο γραφείο. เขาตื่นแต่เช้าและเขาไปออฟฟิศ Δουλεύει από το πρωί ως το απόγευμα. เขาทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย Συνήθως γράφει στο κομπιούτερ. เขามักจะพิมพ์ลงบนคอมพิวเตอร์ Μιλάει στο τηλέφωνο. เขาคุยโทรศัพท์ Στέλνει φαξ. ส่งแฟกซ์ Και βλέπει κόσμο. และเจอผู้คน Το μεσημέρι τρώει στην δουλειά. ตอนกลางวันจะกินข้าวที่ทำงาน Στον δεν είναι κουρασμένος, κουρασμένη. เมื่อเขาไม่เหนื่อยจนเกินไป Πηγαίνω έξω το βράδυ με την παρέα του της. เขาจะออกไปข้างนอกตอนค่ำกับเพื่อนของเขาหรือของเธอ ข้อ 11 Ξυπνάει νωρίς το πρωί เขาตื่นแต่เช้า Και φεύγει για την δουλειά และออกไปทำงาน Στην δουλειά μιλάει πολύ ที่ทำงานจะต้องพูดเยอะ Δουλεύει ως το μεσημέρι ทำงานจนถึงกลางวัน Γυρίζει στο σπίτι เขากลับบ้าน Και τρώει μεσημεριανό และกินข้าวกลางวัน Μερικές φορές έχει δουλειά για το σπίτι บางทีเขาก็มาทำงานที่บ้าน ข้อ 12 Δεν ξυπνάει νωρίς เขาไม่ตื่นตอนเช้า Γιατί δεν έχει δουλειά. Συνήθως μένει στο σπίτι όλη μέρα και παίζει. โดยปกติเขาก็จะอยู่บ้านทั้งวันแล้วก็เล่น Κάπου κάπου βόλτα στην γειτονιά นานๆ ครั้งก็จะออกไปเดินเล่นแถวบ้าน ข้อ 13 Ξυπνάει νωρίς και πάει στη δουλειά. เขาตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปทำงาน Μένει εκεί ως το μεσημέρι. เขาอยู่ที่นั่นจนถึงกลางวัน Μερικές φορές δουλεύει και το απόγευμα. บางครั้งต้องทำงานจนถึงบ่าย Το Σάββατο δουλεύει πάντα. วันเสาร์ทำงานตลอด Αλλά την Κυριακή όχι. แต่ว่าไม่ได้ทำงานวันอาทิตย์ ข้อ 14 Δεν βλέπω τηλεόραση. ฉันไม่ดูทีวี Γιατί δεν έχω τηλεόραση. เพราะว่าฉันไม่มีทีวี Αλλά βλέπω Netflix. แต่ว่าฉันดู Netflix. Στον ηλεκτρονικό μου υπολογιστή. บนคอมพิวเตอร์ของฉัน คำว่าไอ้ยาวๆ เนี้ยแปลว่าคอมพิวเตอร์ในภาษากรีก ต่อไปมาดูศัพท์สั้นๆ กัน คำว่า μαγειρεύει แปลว่าเขาหรือเธอทำอาหาร Ψάχνει για δουλειά στο διαδίκτυο. เขาหางานออนไลน์ Ηθοποιός แปลว่านักแสดง Άνεργος ανεργή แปลว่าไม่มีงานทำ Εργάτης εργασία แปลว่า worker Άχιλος หมา Μωρό ทารก Πάω στην δουλειά ฉันไปทำงาน Τρώω πρωινό ฉันกินข้าวเช้า Κάνω ντους ฉันอาบน้ำ Πάω για ύπνο ฉันไปนอน Πάω για ψώνια ฉันไปช้อปปิ้ง Δεν τρώω ποτέ πρωινό ฉันไม่เคยกินข้าวเช้าเลย Το βράδυ τρώμε βραδινό ตอนเย็นพวกเรากินข้าวเย็นกัน Το καλοκαίρι κάνει ζέστη ฤดูร้อน อากาศร้อน Τον Ιανουάριο στην Θεσσαλονίκη κάνει κρύο เดือนมกราในเทสซาโลนิกีมันหนาว Την Τρίτη το απόγευμα πάω για ψώνια วันอังคารตอนบ่าย ฉันจะไปช้อปปิ้ง Το Σάββατο το βράδυ συνήθως πάω για ποτό คืนวันเสาร์ ฉันมักจะออกไปดื่ม Τη Δευτέρα σπάνια βγαίνω έξω μία φορά τον μήνα. วันจันทร์แทบจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย หนึ่งครั้งต่อเดือน Πόσον καιρό είσαι στην Ελλάδα? คุณอยู่กรีกมานานแค่ไหนแล้ว Η Λουδμίλα ακούει κλασική μουσική. ลุดวีลาฟังเพลงคลาสสิก Το Σαββατοκύριακο συνήθως ξυπνάμε αργά. วันเสาร์อาทิตย์ พวกเรามักจะตื่นสาย